กุญแจแห่งความสุข ชายชราคนหนึ่งมักจะไปซื้อหนังสือพิมพ์จากร้านประจำ พนักงานร้านนี้มักจะแสดงสีหน้าจองหองและดูหมิ่นเขาอยู่เสมอ เพื่อนของเขาถามด้วยความไม่เข้าใจว่า ทำไมนายไม่ไปซื้อร้านอื่น จะไปซื้อทำไมร้านนี้วะ ไอ้เด็กพวกนี้มันท่าทางยโสสิ้นดี ชายชราหัวเราะและตอบว่า จะไปถือสาหาความเด็กมันทำไม หากฉันทำตามที่นายว่า ฉันต้องเสียเวลาเดินอ้อมไปหลายซอยเลยนะ ถึงจะซื้อหนังสือพิมพ์ได้ เราจะทำให้มันยุ่งยากไปทำไม จะว่าไป ที่เด็กร้านนี้มันไม่มีมารยาท มันก็เป็นเรื่องของเด็กมัน ข้าจะต้องเอาอารมณ์บูดตามเด็กพวกนี้ด้วยเหรอ ฉันถามแกหน่อยมันคุ้มไหม ฉันไปซื้อหนังสือพิมพ์นะ ไม่ได้ไปดูหน้าเด็กนั้น ในใจของทุกคนมีกุญแจแห่งความสุขอยู่คนละดอก แต่เรามักจะเอากุญแจแห่งความสุขนั้นไปฝากไว้ในมือของคนอื่น แม่บ้านคนหนึ่งเอ่ยขึ้นว่า ฉันไม่มีความสุขเลย เพราะสามีของฉันต้องไปประชุมต่างจังหวัดบ่อยๆ เขาไม่ค่อยอยู่บ้าน เธอเอากุญแจแห่งความสุขใส่ไว้ในมือของสามี คุณแม่คนหนึ่งเอ่ยว่า ลูกของฉันไม่เคยเชื่อฟังฉันเลย มันทำให้ฉันโมโหอยู่เสมอ นางเอากุญแจแห่งความสุขใส่ไว้ในมือของลูกๆ ผู้ชายคนหนึ่งเอ่ยขึ้นว่า เจ้านายไม่เคยเห็นผมในสายตา ทำให้ผมกลายเป็นคนโมโหร้าย เขาฝากกุญแจแห่งความสุขไว้ในมือของเถ้าแก่ แม่ผัวกล่าวว่า ลูกสะใภ้ของฉันไม่กตัญญู ฉันช่างโชคร้ายอะไรอย่างนี้ นางฝากกุญแจแห่งความสุขไว้ที่ลูกสะใภ้ เรามักจะกล่าวโทษว่าคนอื่นทำให้เราไม่มีความสุข แต่ความเป็นจริงแล้ว เรานั่นแหละที่เอาความสุขไปฝากไว้ที่คนอื่น ตอนนี้กุญแจแห่งความสุขของคุณอยู่ที่ไหน อยู่ในมือของคนอื่นอยู่หรือเปล่า เอามันกลับมาไว้ในมือของตัวคุณเองเถอะ